โอ้บังไข่เห็ดระโงกไข่นี่ครับมาไข่ไงแท้ <laughs> อืมระโงกครับ โงกเหลืองน้อยอันนี้บ่เอาน้อยโพด โอ้เห็ดโมนี่ไหมครับ งามๆครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็มาไต่เห็ดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้บ่ทันได้ได้หยังอยู่ครับเพิ่งขึ้นมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกแล้วครับเฮาจังขึ้นมาครับมื้อนี้ มาเบิ่งไอ้เห็ดที่เฮาปกไว้เลยครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็มาหมายเก่าเด้อครับหมายสะพานหินล่ะครับ มาเบิ่งที่เฮาปกไว้เลยครับมื้อนี้ว่าสิเหลือบ่ครับเนี่ย ไปเบิ่งเลยครับ ครับพาพี่น้องมาเบิ่งที่เฮาปกไว้ มื้อเช้านะครับที่เฮาลงไปเบิ่งสิเหลือบ่ แต่ใบไม้ยังอยู่สภาพเก่าอยู่เด้อครับ หือเหลืออยู่ครับ ปกไว้บ่มีคนมาเอา อืมนี่ก็เหลืออยู่ครับ ใหญ่ขึ้นหลายบ่พี่น้องเบิ่ง อืมนี่ อืมนี่ก็เหลือครับ โอ้ยังเหลืออยู่ครับ เก็บตัวบัดเนี่ย อันนี้ปกไว้อีกครับอันนี้บ่เอา นี่ครับเห็ดชุดแรกของเขา นี่ไข่หนึ่งครับ โอ้ มันอย่างไข่เห็ดระโงก โอ้บังไข่เห็ดระโงกไข่นี่ครับมาไข่ไงแท้ โอ้โห มึง เต็มกำเลยครับ นี่ครับสองไข่น้อยๆ เขาที่ปกไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ขากลับมาจังมาเบิ่งกันครับบัดนี้ บ้านสิเหลือบ่ ครับ เห็ดตะไคร้ครับ กอเข่าสามดอกงามๆครับ เห็ดกอดอกหนึ่งครับโอ้ จังได้สิเอาได้แล้วเนี่ย <laughs> เออ เห็ดกออีกครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา สามทุ่มครึ่ง ได้เวลานอนแล้วครับบัดเนี่ย นอนรอเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับคือหมู่บ้านเนี่ย
คนหลายมันคนหลาย
ครับดังไฟมือนี้โอ้คนหลาย
ปลาแตกว่ะ
กลางคืนกับกลางเว้นกับพอปันกันรถครับเนี่ยก็สิพากันผูกเปลแล้วก็สินอนมาเบิ่งเห็ดแล้วครับบัดเนี่ย ครับมีเห็ดบ้าวดอน โอ้มีแต่จูบใหญ่ๆเลย อันนี้ของบ้าวบอย มีทั้งบานทั้งจูม มีทั้งเห็ดทานมีทุกอย่างครับมีขาวมีดำ อันนี้ของเฮาครับอันนี้ของเฮาก็มีขาวมีแดงคือกันครับ เอาละครับ ค่ำคืนนี้เฮาก็สินอนจังใดก็พบพ้อกันมื้อเช้าตีสี่ครึ่งพุ่นละครับ เขาว่าสั้นก็แจ้งโคโล จังว่ากันอีกทีนึงเนาะครับเนาะ ขอเวลานอนก่อนครับวันนี้ นี่แหละครับเวลามาอยู่ในป่าเฮาก็สิผูกเปลจังซี่ ครับนี่ของบ่าวดอนก็สิผูกอยู่ฝั่งนี้นี่ ครับนี่ละผูกผู้ละอันละอันไปของเฮาก็สิผูกอยู่พุ่น
โอ้อยู่ไกลกองไฟเด้อเจ้า
อยู่ไกลกองไฟเนี่ยนี่เอา
ก็สิจะล้มจะปัดไปพุ่น
แล้วก็สิดังไฟไว้จังซี่
ว่าลืมขยับไปพุ่นจักหน่อย
เพราะว่าโคกนี่มันโคกมีสร้างค่าสร้างมาก็เพราะมันได้เห็นกองไฟเนี่ย
ยังเขาจุดกับพวกต่ำต่ำจองเจ้า
ครับพบพ้อกันมื้อเช้าครับบัดนี้
ไปซะ
นี่ครับเห็ดดอกแรกแหกหมาน สำหรับการนอนตื่นขึ้นมาครับรอบเช้า ไข่เดียว อืมละโงกครับ โงกเหลืองน้อย อันนี้บ่เอา น้อยโพด อืมติดต้นเพก อืมนี่ก็แม่นตัวนี้
มดจะยิ่งอีกแล้วเว้ย ฮะ มดจะยิ่งอีกก็จะยินอ่ะ วันนี้มันไม่เปลี่ยนไฟ
มีไข่น้อยว่าเอาครับเอาให้
โอ้ยเวียนนาฬิกาเจ้าคืองานกันเลยเอามาเอาเด้อ
ระโงกเหลืองครับ ระโงกเหลืองสองอัน
ร้านหมูย่างดีเลยว่าแต่ว่าหมองมีดอกเอ้ยมีดอกตอนนั้นเนาะ ทำได้เลยหมู ได้เรื่อยอีเด้ตั้มๆของมันมันเสียง บ่ดอก ที่นี่
นี่มานั่งนั่งหิน
ก็นี่แม่พลาดย่างดีมันยังไงจ้ะ เมื่อนี้เมื่อวานมันก็สิมานี่ล่ะว่า มันนับสองกาด จ้างเอาบานบ่
โอ้ระโงกบาน
สามดอกวะ สี่ดอก
โอ้เห็ดโมนี่ไหมครับ อืม บ่เห็นครับดอกนี่ <laughs> เปิดใบไม้ขึ้น นี่ครับไข่หนึ่งน้อยๆเขาสิเอาไว้อีกเนาะครับเนาะเนี่ยไข่น้อยๆนะเขาสิบ่เอาครับเขาที่ปกไว้คือเก่านี่แหละปกไว้ก่อนมื้อหน้าจังมาลุ้นแต่ว่าเสียครับไข่เขาสิเอาโอ้เขาเอาไข่นี่หมองนี่เขาก็สิปกไว้อีกเนาะครับเนาะนี่ไข่โอ้สองไข่ปกไข่เดียวครับนี่ปกแต่ไข่น้อยเนาะนี่ครับเขาที่ปกไข่นี่ไว้ถ้าเขาได้มาเขาจังสิมาเบิ่งนะครับเนาะมาลุ้นน้ำกันว่าสิเหลือบ่มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาครับมื้อนี้เฮาก็มาไต่แต่กลางคืนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้เฮาหมานเป็นเห็ดระโงกครับมื้อนี้มื้อนี้ตามหาเห็ดระโงกล้วนๆเลยครับแต่ว่าได้บ่หลายคนมันหลายครับมื้อนี้คนเต็มโคกเลยผลงานของเฮาก็เป็นเห็ดระโงกล้วนๆเนาะครับเนาะเป็นทั้งระโงกขาวระโงกเหลืองแน่นิดหน่อยล่ะครับนี่ล่ะความหมานกับซ้ำที่เห็นนี่ล่ะเนาะครับเนาะเบิ่งของบ่าวเลยครับบ่าวหมานอย่างบ่าวมื้อนี้
หมานเห็ดระโงกคือกันครับ <laughs> เห็ดระโงก เห็ดระโงกทั้งขาวทั้งเหลืองแหละครับ
เออสู้
ได้เห็ดได้ได้เห็ดก้อดอกหนึ่งอยู่พี่น้อง
สู้แต่จูมสั้นไว้จังสิ
<laughs>
จังสิก็ได้นะจังสิก็กล้าเอามาเอาเบิ่งของบ้าบอยดูป่ะเนี่ยบ้าบอยมานยัง
มาบายโชว์ดูบ้าบอย
โอ้
โอ้
หมานคือกันครับ
ยอย่าว่าหมานคือกันดูหมานโพดโพกว่าหมู่ตอนนี้นึกมาหมานคือกันอยู่หมานหลายกว่าหมู่ครับบ้าบอยอ่ะโอ้สุดยอดเลยครับมีแต่ดอกงามๆเลยคุณน่ะ
อ่าบุระ
โอ้โห
ใครใครไงพี่น้อง
พวกใครกับใครแต่ละใครเนี่ยโอ้เอาละครับเฮาสำหรับเฮาสามคนมื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานอยู่เนาะครับเนาะอาจจะได้บ่หลายซ้ำมื้อวานแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเห็ดที่งามอยู่ครับมื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นไข่กับจูมอีกคือเก่าละครับเนื่องจากมื้อนี้คนมันหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้หมายของเฮาก็เป็นโคกสะพานหินวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เป็นไม้เก่าที่เฮามาไต่เมื่อวานนี่แหละครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะครับเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โชว์โชว์โชว์ตามโอ้มันมันมัน
ครับ